ดัชมิลเดินหน้าตอกย้ำจุดยืนแบรนด์ที่ใส่ใจผู้บริโภคทุกกลุ่ม ผ่านแคมเปญ Dutch Mill Point Reward สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด ลดแลกลุ้น เพียงซื้อผลิตภัณฑ์ในเครือ Dutch Mill ที่ร่วมรายการและรับสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ทองคำรวมมูลค่ากว่า สิบเอ็ด ล้านบาท หรือน้ำหนักรวมกว่า สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทได้ทันที ซึ่งได้รับเกียรติจากหนุ่มกรรชัยพิธีกร และนักข่าวชื่อดังในฐานะพรีเซนเตอร์แคมเปญเข้าร่วมจับรางวัล และยังได้วิดีโอคอลไปเซอร์ไพรส์ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลทองคำแท่งน้ำหนัก ยี่สิบ บาท และกิจกรรมลุ้นโชคนี้ จะดำเนินไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงานเจ้าตัวยังอัปเดตอาการป่วยล่าสุดหัวใจเต้นผิดจังหวะจนทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาล
หัวใจ
เต้นผิดจังหวะเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็จริง ๆ ก็ จริงๆ หัวใจเต้นจังหวะก็ ก็ ก็ เอ่อ จริง ๆ ถือว่าจะเป็นอะไรที่มันน่ากลัวไหมก็คงไม่ใช่ เพราะว่ามันก็เป็นแค่อาการเล็ก ๆ น้อย ๆ เลยครับ ก็คือ เอ่อ เคย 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 เคยเป็นมาแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้จัดว่าเป็นเรื่องที่มันน่าตกใจอะไรครับ อืม
อาการมันคือยังไงบ้างคะพี่หนุ่ม
มันก็มีแบบว่าเต้นตุ๊บ ๆ แล้วก็บึ้บไปอะไรแบบเหมือนแบบมันไม่ มันจะ คือจังหวะมันผิดไปนิดหนึ่ง อะไรเงี้ย ตึ๊ก ๆ ก็ตึ๊ก ตึ๊ก ๆ อย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรแค่นั้นเอง
แสดงว่าเรามีอาการใช่ไหมครับมันมันถึงทำให้เรารู้สึกว่าเออเราต้องมาตรวจต้องอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้ตัวไหมคะว่าเป็นยังไง
ก็จริง ๆ แล้วไม่ ไม่ ไม่ได้รุนแรงอะไรอะครับก็คือปกติทั่ว
อืม
ๆ ไปเลย ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรเลยเรื่องเนี้ยครับ
อืม
ดู
แต่
อืม
แฟนๆเป็นห่วงไง
เหมือนคนฟังเออเหมือนคนฟังแล้วก็คิดว่ามันอันตราย
ดุ ตอนที่พี่พูดในรายการน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
ไม่มีอะไรพี่ก็ ไม่หรอกบางทีแบบสัมภาษณ์คนแล้วรู้สึก โอ้โฮ นี่เอาเถอะหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้ว คือไม่ได้ ไม่ได้แบบอะไรมาก แค่
เออ
อำเขา อะไรอย่างเงี้ยอะฮะ
อืม แต่แต่มันส่งผลในระยะยาวยังไงบ้างคะสำหรับอาการนี้
อืมไม่ ไม่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่น่าจะมีอะไรรุนแรงอะไรอะครับ ไม่น่าจะรุนแรงอะไร
พี่หนุ่มเคยไปแบบไปหาคุณหมอแล้วแบบตรวจหรือว่า
เคยครับ ก็ก็ไปตรวจ
มีไหมคะ
Echo หัวใจ ตรวจอะไรเรียบร้อยหมดนะครับ ตอนเนี้ยคือกังวลแค่เรื่องของหู อย่างเดียว ไอ้หัวใจไม่
อ๋อ
หูนี่มัน ที่ครั้งที่แล้วที่เคย
อ๋อตอบสนองใช่ไหมคะ
ใช่ ที่มันตอบสนองกับ อ่า คลื่นความถี่บางอันที่มันแบบ มัน มัน เอ่อ เร็วเกินไป แล้วมันก็เลยทำให้ในหูเราเหมือนกับลำโพงแตก อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันเนี้ยมันก็ มันก็ยังเป็นอยู่
อืม
อะฮะ
เป็นมานานแล้วหรือยังคะนับตั้งแต่ครั้งนั้นที่ให้สัมภาษณ์
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่หาย ก็ยังมี ก็ตอน ทุกวันนี้เวลาสัม เวลานั่ง นั่งอ่านข่าวอะ ก็ต้องใช้ไอ้ที่อุดหูอะครับ
อ่าเอียปั๊บเหรอคะ
อุดไว้ใช่ ๆ ต้อง ต้องอุดไว้เพื่อที่จะแบบเสียงพี่หมวยก็จะเป็น หนึ่ง ในคลื่นที่เรา
ที่มันจะเสียงแตกใช่ไหม
ที่ ใช่ ก็คือตอนนี้มันมี สอง วิธี ก็คือต้องย้ายตำแหน่ง ก็คือ
สลับตำแหน่งนั่ง
มหมวย หมวยสลับตำแหน่ง หมวยก็มานั่งนี่ พี่อาจไปนั่งนี่ อะไรอย่างเงี้ย กับอีกอันหนึ่งก็คือต้องใส่ไอ้เนี่ย ไอ้ ไอ้ เอียร์ ไว้ เขาเรียกไม่ใช่เอียร์ด้วย เป็น <tsk> มันเป็นอะไรนะที่เหมือนกับเออเป็นจุกอะเป็นจุกอะ
เอียปั๊บเหรอคะ จุกอืม
เออ
เวลายิงปืนใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ใช่ ๆ อย่างงั้นนิ่ม ๆ อะฟองน้ำแล้วใส่เข้าไป อย่างเงี้ย แล้วก็พี่หมวยก็อ่านไป บางทีแบบไปนั่งโหนกระแสก็ลืมเอาออก ก็ เอ๊ะ เขาแขกพูดอะไรวะ ไม่ได้ยิน อะไรอย่างเงี้ย ต้อง อ๋อ ลืมเอาออก อะไรอย่างเงี้ย
เฉพาะหูขวาหูเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ มันเข้าหูนี้แล้วมันก็จะมาปุ๊ก ๆ ออกหูนี้ มันจะเป็นเหมือนกับ ลำโพงมันจะแตกปุ๊ก ๆ ออกมา อย่างเงี้ย
นี่คุณหมอบอกว่ามีการแก้หรือรักษาอะไรยังไงบ้างไหมคะ
รักษา
คือหมอก็ให้ทาน ทานยาที่ให้เลือดนั้นหมุนเวียน แล้วก็ แล้วก็บอกว่าให้ฟัง ฟังเสียงเขา มันเป็นเสียงชื่อว่า Pink Noise มั้ง คือแบบเป็นเสียง
อ๋อ
โอ้
อย่างเงี้ย อืม
หงุดหงิดเลยเนาะ
ก็ไม่นะ ก็อยู่กับมันได้แล้ว คือถ้าแรก ๆ อะรู้สึก เพราะว่าสมมุติเราบาง บางครั้งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา อย่างเงี้ย แล้วเสียงปลายสายมันเป็นเสียงที่มัน คลื่นมันไม่ตรงกับหูเรา มันก็ ปุก ๆ แล้วก็แค่ออกมา แล้วก็กด speaker phone หรือไม่ก็เปลี่ยนหู อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ต้องระวังเสียงแบบไหนบ้างคะในชีวิต
รูปแบบไหน
ตอบไม่ได้เลย มันจะเป็นแล้วแต่ความ ความถี่ของเสียงนั้น ๆ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็แปลกนะ ก็ไม่เคย ไม่เคย ร ได้ยิน ไม่เคยรู้ เพิ่งจะไปตรวจ ไปรักษา ไปหาคุณหมอ ก็เพิ่งจะ จะรู้ว่าเป็น
ได้ลองลองปรึกษาแบบคนที่มีอาการเดียวกันกับเราไหมคะพี่
ยังไม่เคยเจอใครเป็นเลย
โอ้โห
มี
ต้อง
โรคหายากเหรอคะ
พี่พี่บรรจงพี่บรรจงแกหูดับข้างนึง
จริงเปล่าอุ๊ยอันนั้นดับไง
จริง ดับดับ
คุณบรรจง คุณบรรจงนั้นดับ ของพี่ยังไม่ดับไง
แล้วตรงนี้มีไหมตรง
ของพี่ยังได้อยู่
แต่ว่าเขามีอาการอย่างนี้มาก่อนแล้ว
นี้มีได้ยินเสียงไหม
จริงเปล่า?
ใช่จริงๆพี่ไปปรึกษาพี่จงพี่จงแกดับ
เวรกรรมแล้ว อา ได้ ๆ ๆเดี๋ยวลองถาม
จริงๆวันอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงไหมคะหมายถึงว่าเสียงแบบ
มีแบบนี้ไหมคะ
ได้ยินได้ยินชัดหมด
ทีวี
อะฮะ ก็คือ คือ คือ คือตอนนี้ก็ไม่ได้กังวลใจอะไร เพราะว่าไปหาคุณหมอ แล้วก็มีการ อ่า Screen Test เรื่องของหูทั้งหมดว่าแบบได้ยินแค่ไหน คือเขาจะแบบให้เราฟังข้างนี้ ใช่ไหม ฟังเสร็จปุ๊บเขา เขาจะแบบได้ยินก็กดนะ พอได้ยินก็ ก็กด ก็กด อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแบบว่าตรงฐานกะโหลกหลังเขาก็จะมีเครื่องมาแตะไว้ก็กด ก็กด ได้ยินไหมก็กด อะไรอย่างเงี้ย ว่าเขาจะเป็นอักษร อา อี อืม ปลา ม้า อะไรอย่างเงี้ย ให้เราเราก็กด
อ๋อ
ก็เทสต์ผ่านหมด
อ๋อ
อะฮะ
ตอนนี้คือเหมือนปรับตัวเองให้ให้เข้ากับเขา
ใช่ ๆ ให้ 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 ให้เข้ากับมันให้ได้ อะไรอย่างเงี้ย เท่านั้นเอง
ขออนุญาตย้อนกลับไปตอนที่ admit ค่ะพี่หนุ่มตอนนั้น admit คือเพราะหัวใจผิดจังหวะด้วยแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ด้วย
ไม่เป็นเป็นเป็นไข้หวัดใหญ่
อ๋อคนละคนละส่วนกันใช่ไหมคะ
คนละเรื่องกันเลยไข้หวัดตอนนั้นเป็นไข้หวัด
อ๋อคนละเรื่อง อืม
คือมัน มันเป็น ตอนแรกก็คิดว่าเป็นสายพันธุ์อะไร ปรากฏมันเป็นไข้หวัดใหญ่ ก็คือ
อืม
คือพี่ว่ามัน มันอาจจะร่างกายเรามันอาจจะแบบ วีก มาก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอวันนั้นพอทำรายการเสร็จจำได้เลยว่าแบบรู้สึกทำไมร่างกายมันแบบมันไม่ไหวแล้ว มันเหนื่อย มันจะแบบร่างมันจะสลายไปแล้ว มันก็เลยไปหาคุณหมอ คุณหมอก็เลยบอกว่า "อุ๊ย คุณหนุ่มแบบเป็นไข้ขึ้น
อืม
น่าจะเป็นติดเชื้ออะไร ไวรัส" อะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนแรกก็รอดูว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ หรือเป็นโควิด หรือเป็นอะไรหรือเปล่า ปรากฏไม่ใช่ ก็เป็นไข้หวัดใหญ่ ก็เลย ก็เลยพักไป
รักษาปกติพี่หนุ่มเคยเป็นไข้หวัดใหญ่มาก่อนหน้านี้ไหมคะหรือ
เคยเป็นสายพันธุ์เอ
โอ้โหเรียกว่าภูมิต้านทานครั้งนั้นทำให้อาการครั้งนี้มันเบา
อะฮะ
เบาลงไหม
ไหมคะหรือว่ามันก็หนักเหมือนเดิม
โอ๊ยแต่พี่เป็นปีกว่าแล้วอะเออใช่ๆ
อ๋อ ตรงครั้งนั้นใช่ไหมคะ
อะฮะ
แล้วอาการล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะที่เจอกับไข้หวัดใหญ่
ก็ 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 ก็ชิล ๆ นะ แต่ว่าก็ถือว่าก็ได้พัก ก็ถือว่าได้พักร่าง เพราะหมอก็บอก เออ อยากให้พักหน่อย เพราะว่า เรา ม ทำงานทุกวันแบบไม่ได้หยุดเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ก็เลยถือโอกาสได้พัก นี่ก็ยังคุยกับทางทีมงานอยู่ว่า เออ แบบเห็นพี่หมวยแกก็ทำโหนกระแสได้อะไร ก็บางทีก็อยากจะแบบ เออ มีวันหยุดของเราบ้าง อะไรอย่างเงี้ย อืม ใจอะอยากจะหยุดสักอาทิตย์หนึ่งหรือ สอง อาทิตย์ อะไรอย่างเงี้ย แบบให้แบบพักผ่อน อะไรอย่างเงี้ย อืม
ใจอยากหยุดแล้วร่างกายหยุดได้ไหมคะ
ก็ก็ต้องหยุดอะคือบางทีที่จะหยุดมันก็ต้องหยุดให้ได้อะเพราะว่าไม่งั้นมันก็เพราะว่าเวลาเราหยุดเวลาพี่หยุดอย่างช่วงนั้นพี่หยุดพี่ไม่ดูเลยนะพี่ไม่ดูทีวีไม่ดูข่าวไม่ได้ดูรายการที่พี่หมวยทำไม่ดูเลยอา
อืมเพราะอยากพักผ่อนตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่คือถ้าเกิดเราคิดว่าจะพักจริงๆก็ต้องพักจริงๆอะทั้งสมองทั้งตาทั้งหูทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นอยู่ก็ไม่อยากเห็นอะไร
หรือว่าเพราะว่ามีอาการป่วยต่างๆรวมมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออมัน
แล้ว
มันต้องถึงมันถึงเวลาแล้ว
มันถึงเวลาใช่ไหม
พักผ่อน
อะไรอย่างเงี้ย
ให้เรา
ด้วย
อุ๊ยพูด
ต้องพัก
สัญญา
พูดถึงเวลามันดูน่ากลัวนะ
ไม่ไม่ ถึงเวลาให้เราจะต้องแบบรักตัว
<laughs> ถึงเวลาพักผ่อน
พักผ่อนยอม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 อะไรอย่างเงี้ย
เองต้องพักก่อน
ไม่ไม่หรอกไม่
เออเอาฟิลพักผ่อนเอา feel
มันมันมันคงไม่ไม่อย่างนั้นแล้วมันก็แยกๆไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็คือรู้สึกว่าก็ยังทำได้อยู่เพียงแต่ว่าก็
เบาลงเนาะ
ร่างกายมันเนื้อหนังมังสาเนอะมันไม่ใช่แบบเครื่องจักรอะก็อาจจะแบบมีบ้างอะที่แบบเราเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวรับฟังปัญหาคนอื่นอย่างเมื่อวานเนี้ยโอ้โฮประสาทจะเสียแบบนั่งทำไปสามชั่วโมงอย่างเงี้ยเรื่องเชฟเนื้อนั่นน่ะก็แบบ
อ่า
มึนอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วคุณภรรยาแล้วก็ลูกๆว่ายังไงบ้างคะ
ก็โอเคครับก็ก็ไม่มีไม่มีอะไร
อืมมีเขามีบ่นบ้างไหมคะว่าเอออยากให้พ่อเออ
เอออยากให้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้พักผ่อน
ไม่หรอกครับคือเข้าใจในการทำงาน
อืม
อือฮึ
เขาดูแลยังไงบ้างคะถ้าอย่างงั้น
ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ดูแลครับเพราะว่าตัวตัวพี่เองก็ตื่นมาก็ออกมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ๋ออืมแต่ว่าเขาก็มีมีเป็นห่วงบอกเตือนอยู่เสมอใช่ไหมคะ
ครับก็ไม่มีอะไร
โอ้ ครับโอเคโอเคค่ะถ้างั้นขอ
<laughs> โอเค